สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นก ฉัตรชัยยอมเผยความลับนก สินจัย เรียกได้ว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ทั้งคู่นั้นอยู่ในวงการมานานพอสมควร และเป็นคู่รักที่รักกันมายาวนานมาก และเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับคู่รักนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนก ฉัตรชัยเปล่งพานิชและนก สินจัยเปล่งพานิชที่พบรักกันกลางกองละครเรื่องสวยสวาทยังไม่สิ้น และถึงแม้จะคบกันมาเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังไม่จืดจาง ล่าสุดทางด้านนก ฉัตรชัยและนก สินจัยได้มาออกรายการตีท้ายครัว พร้อมกับเปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่คบกันมานานถึง 33 ปี ต้องรู้ใจกันทุกอย่าง แต่ทั้งคู่รีบปฏิเสธว่าความจริงแล้วคือไม่มีอะไรที่เราใจตรงกันเลย จะตรงกันข้ามกันทุกอย่าง รวมถึงทางด้านนก ฉัตรชัยยังมั่นใจว่าฝ่ายภรรยานก สินจัยเป็นคนเข้ามาจีบ เนื่องจากฝ่ายหญิงโทรมาหาก่อน พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เคยมีปัญหา ฉัตรชัยสินจัยไม่คุยกันเป็นปี โดยทางด้านพิธีกรได้ถามว่ารักกันมานานขนาดนี้ทะเลาะกันนานสุดกี่วัน โดยทางด้านของฉัตรชัยได้บอกว่าเป็นปี ไม่พูดด้วยไม่มองหน้า อยู่แบบไม่มีตัวตนไปเลย ก็ต่างคนต่างอยู่ไปเลย โดยทางด้านพิธีกรได้ถามต่อว่าไม่อึดอัดหรืออยู่ด้วยกันไม่คุยกันเป็นปีๆ โดยทางด้านนก สินจัยก็ได้ตอบว่าไม่อึดอัดเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาง้อ จากนั้นทางด้านนก สินจัยก็ได้กล่าวถึงเหตุผลที่ตัดสินใจไม่คุยกับสามีนก ฉัตรชัยเป็นปีๆว่า เพราะเรารู้ว่าถ้าคุยเลยพังแน่นอน หรือถ้าไม่คุยเลยก็ต้องต่างคนต่างเดิน เราเลยให้เวลากับมันให้ทุกอย่างมันผ่อนคลายเบาบางลง ได้มองปัญหาแต่ในบางเรื่องก็ต้องคุยกัน เพื่อให้ได้เข้าใจความคิดของอีกฝ่าย ซึ่งมันก็แล้วแต่เรื่องราวด้วยไม่มีสูตรคงที่ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ